กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนทุกท่านนะครับวันนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับบ้านตะเคียนอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้บั้งที่หนึ่งครับนายกเมืองสังลุยนะครับนายกเมืองสังลุยครับบั้งที่สองเจาะเจริญสุขนะครับผมมัดเด็ดนะครับ บั้งที่สามสับสุวรรณนะครับผมบั้งที่สี่เคยวังหินครับบั้งที่ห้าน้องนับตังบั้งที่หกเพชรโพ่นขวาวบั้งที่เจ็ดกุ้งเจริญทรัพย์บั้งที่แปดหนุ่มสุรินทร์นะครับบั้งที่สิบฟุ้งบินโคราชนะครับบั้งที่สิบเอ็ด นายกสมนึกสังลุยนะครับ บั้งที่สิบสองเทพพงศธรบวก แปะ <laughs> แปะมิ่นสังลุยนะครับบั้งที่สิบสามมาดามเย็นสังลุยนะครับบั้งที่สิบสี่บินหลาบวกป๋าประดิษฐ์นะครับบั้งที่สิบหกหนุ่มเมืองช้างนะครับบั้งที่สิบเจ็ดเปียกหอมแดงนะครับบุ้ยมีหอดเปียกหอมแดงนะครับผม บั้งที่สิบเจ็ดอาวแดงเทวดาบุ้ยสื่อนะบั้งที่แปดบั้งที่สิบแปดหนุ่มสยามนะครับผมตุลาการโดยบาวดอกคูณนะครับทำบุญปักโบสองร้อยเพียงเพียงนะครับอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับกับ บ้านตะเคียนนะครับสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมส่วนมัดเดาของลุงหลอดมีสี่บังมัดเดานะครับ บอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผม อ่ะมีจอเจริญสุขนะครับเป็นบังไฟอ่าถือว่าเก่งนะครับผม อีกบางหนึ่งสับสุวรรณนะครับผม อ่ากะเก่งมากๆคือกันนะครับบางอีกบางนึงเคยวังหินนะครับผม แล้วก็กุ้งเจริญทรัพย์กุ้งเจริญทรัพย์นี่เป็นบั้งไฟหมานลุงหลอดนะครับผมราคากับบ่ได้ถึงกับสูงมากนะครับพอดีเชียร์พอดีรุ่นนะครับผมซอบฟอร์มลังปีนี้มาฮอตนะครับ ช่วงปีกายบ่ค่อยฮอตปีนี้ฮอตนะครับปีก่อนบุญแห้งฮอตหลายนะครับผมเป็นไฟที่เก่งนะครับผมอ่ะไฟใจได้นะครับผมอ่ะกลับไปเบิ่งเอาละกันมื้อนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับสำหรับลุงหลอดมองว่าเอ่อมันสิไปทางต่ำบุแล้วหลายนะครับผมเพราะว่าเอ่อมือกระซุ่มอิหยังกระซุ่มนะครับผม <laughs> มื้อนี้ให้พิจารณาเอานะครับผมผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้มานนะครับผมขอให้เดินทางปลอดภัยสุผู้สุคนนะครับผมส่วนลุงหลอด FC ก็ยังลังเลว่าสิไปบ้านใดนะครับผม <laughs> เทิงขายเลขนะครับจักสิไปใดบ่ไปใดนะครับผม ขายลอตเตอรี่เบิดแล้วจักสิได้ไป ขออภัยครับหลักหรือจังสิอ่า เอาลอตเตอรี่ไปขายก็บ่ฮู้คือกันนะครับอ่ารอก่อนนะครับผมตอนนี้ฝนลิ้นมอแมมอแมลงแล้วนะครับลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับผมอาหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ